รุ่นนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามหากันมาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมีเข้ามาวันนี้นะครับ BENZ NK เราจัดมาแล้วนะครับ
GLC43 Coupe AMG Facelift โฉมสุดท้าย Black Edition
ตัวรถคันนี้นะครับจุดเด่นเลยคือปีครับปี 2022 เลขไมล์ก็วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 28,000 กิโล
ออกใหม่ 5 ล้าน วันนี้
เพียง 3,90,000 บาทเท่านั้นเองล้อด้านข้างคันนี้จะแปลกตาหน่อย ตัวล้ออันนี้จะอยู่ในโมเดลตัวรถที่เป็นปี 2022 เท่านั้น ซึ่งให้ไซส์นะครับขนาดถึง 21 นิ้วเลย แน่นอนคันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3,000 เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง 390 แรงม้า ระบบการขับเคลื่อนทุกอย่างนะครับเป็นแบบขับ 4 4MATIC ทั้งหมดเลยนะครับ
Diffuser ปลายท่อคู่ดีไซน์ใหม่เฉพาะรุ่น Facelift นะครับ พร้อมด้วยฟังก์ชัน Sport Exhaust
มาดูภายในห้องโดยสารใหม่มากนะครับ ตัวเบาะนะครับต่างๆนะครับยังสภาพ 100%เลยนะครับ
เดินด้ายแดง belt แดงสวยงาม
GLC ออกแบบมันได้ดีมากๆนะครับ เรื่องของตัวความสูงของศีรษะยังเหลือกว้างนั่งสบาย ราคาสุดพิเศษที่BENZ NK ตั้งเพียง 3,90,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถสแกน QR Code ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ